สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ สวัสดีกับ บรรยากาศที่ซุ้มน้ำเงินนะคะ ทุกท่าน วันนี้ก็ เตรียมการและคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เตรียมการ ไปไหน
อะไรครับ
ถ่ายคนดัง
ได้ดังไปครับ ยาขึ้นรถครับ สวัสดีครับ
เป็นคนขี้อายใช่ไหม
ครับ
มา ฉันมีอะไรพิเศษให้เธอนี้
มีอะไร
ว่าไป
ขนมหวาน
มีเหมือนกันมา คุณเอาจีตอนไหนสิคะละติ ฮะจีพรมเนาะ อาจารย์จีเขาละ นี่อันนี้คือเตรียมการเดินทางนะคะ
อะไรใครครับ
ช่วงเช้า
เออเป็นร้อยแล้ว
รถเช็คเรียบร้อยแล้ว ยาขึ้นเรียบร้อยแล้ว
เมื่อวาน
เหลือเก็บเสื้อผ้านะคะ เห็นไหมฉันมีของหวานมาสืบ
โอ้มีทุเรียน อุ้ย
อร่อยมาก
ประตู
เติมหวานก่อนเติมหวานก่อนเดี๋ยวก่อน
อุ้ยอันนี้กินก่อนแล้วนี่ ไปดูมันสิ
ก็ฉันโอ้เออออกมา
นี่ สีเขียวมันกินก่อนแล้ว
แต่อร่อยมากเลยเธอ เนื้อแบบว่า รสชาติแบบ
โอ้ย กินก่อนให้แมงวันกินก่อน
เอาไหม ซิม อร่อยจริงเลยอร่อยไหม เนื้อแบบว่ามันแบบเม็ดมันได้เลยอะ
ได้
ได้มากได้มาก
แล้วมีอะไรอีก
นี่เลย นี่เราก็ได้มะนาวมา1ถุงเลยเห็นไหม กินหวานแล้วก็มาตัดเปรี้ยว
โอ้
นี่คือ
ไปดีเซกันไหนไม่วันนี้วะ
เอ๊ะก็เอาไปให้ย่ายนี่รีไซเคิลไหม เมื่อก่อนมันจะมีแค่นี้นี่ อันนี้เนาะ
อืม
เมื่อก่อนจะมีแค่อันนี้ รีไซเคิลใหม่ลองใส่ดูสิ มันมีอันนึง คอมันเล็กก็เลยให้เขาแบบ แก่อยู่เนาะ ตั้งไหมล่ะ ก็โอเคอยู่นะ
พอได้ครับ
นี่เตรียมการครับอ่ะ ชิ้นแรกไปโอ้ท่านมหาอุปราชา คือแต่
มันก็ไม่ใช่เนี่ย
เย็บทำไม แล้วมันปลิวบ่
มันเป็นหรอกใส่
แต่เราเย็บไว้เป็นจุดเป็นจุดก็ได้
ต้องเย็บหรอกใส่ปลาไปก็พอดี
โอเคอ่ะหนึ่งอันนะคะนี่คนเดียวนะแต่ว่าทำแบบว่า ชิ้นแรกผ่านไปนะครับอันนี้คือเตรียมการ งานแห่นะคะทุกท่านงานจะเข้าพรรษาแล้ว มีน้อยแต่ก็ทำ
อ๋ออันนี้สีแดง
คือเราสั่งตัดไว้สีแดงคอมันเล็กนั่นกลัวมันเล็กมากแต่อันนี้มันรวมอยู่นะมันมีอันนึงเล็กจนไม่เอามาน่ะ ให้ยกแก้ไหม นี่พอดีเนาะ
อืม
เออตั้งสวยอยู่ พอดีพอดีอยู่ คือเพิ่งตัดมานะเดี๋ยวรอ ประดับตรงนี้เนาะ
ไม่ต้องประดับแล้ว
ไม่ต้องประดับหรอ
ใส่พระไปก็หายหมดแล้ว
นี่แต่มันไม่สวยถ้าประดับมันก็จะวิบวิบวับวับหน่อย
ประดับยนต์
นี่สีแดงไปแล้วนะคะ ชิ้นที่สองผ่านไป มีทุกรูปแบบนะคะ ถึงงานเราจะน้อย แต่เราเน้น อุปกรณ์การแต่งตัว 100% นะคะ
สีดำ
นี่สีดำองค์ดำองค์ดำ องค์ดำสีดำนะคอมันจะใหญ่กว่านะ ถ้าคอใหญ่แล้วมันจะไม่ค่อยตั้งนะ
อืม
อย่าเพิ่งโอ้
แต่ก็ได้ครับ
ตั้งอยู่ตั้งอยู่โอ้สีดำสวยจ้ะ ทรงมันได้เลยอันนี้นะ
อืม
ทรงได้มากเลยสีดำ สวยมาก คือเราทำมาอย่างละ
สอง
สองสีละสองนะคะสีละสอง นี่ สีดำก็ทำมาสองเผื่อมอง แล้วก็ อันนี้คือแบบเก่านะคะนี่แบบเก่า มันสีมันแบบผ้ามันแบบ มันลอกนะคะเป็นผ้าอะไรนะ
ผ้าจักราช
กำมะหยี่
ก็ไม่กี่
ใช่กำมะหยี่ป่ะ มันจะขนมันออกค่ะสีมันซีดไม่สวยนี่ เลยต้อง ตัดใหม่นะคะ ลงทุน ฮะ แกงในตู้เย็นน่ะ มีต้มยำอยู่ในตู้เย็นน่ะตู้เย็นอันเล็กเหรอใช่ไหมจานคะ
อืม
โอ้ โอ้คือพูดอันนี้ไหม สีดำทรงสวยทั้งสองเลย
อืม
แหลม ทับใจปลายสนมากปลายสนก็จะชอบแบบแหลมๆแบบนี้แหละค่ะ
ครับไม่ชอบมุมบุบ
ไม่ชอบหมูมันดูแบบไม่สง่า
นี้ดัง
ไม่สง่านะคะ วันนี้จะใส่สีอะไรงานนี้
ขอเน้นสีแดงครับเสื้อผ้า
อ๋อ
ชุดก็ชุดสีแดง
ไม่เป็นไรชุดเกราะสีอะไรก็ไม่เป็นไรเขาจะเสื้อแดง นะนู่นค่ะ
เอาตัวนี้ก็ได้ครับ
อืม
เพราะว่าตัวนี้มันมีระยิบระยับแล้ว
สวยดี ใช่มันมีอันนี้แล้ว อันนั้นรอเย็บก่อน
มายมดง คืออยู่ตัว
ฮะ
คืออยู่ไม่ยมดง
คืออยู่ทำงานคืออยู่เสื้อเขาก่อน นี่ ผ้าขาวม้าโชว์หน่อยสิอยากโชว์นะคะ อันนี้ก็คือมีผ้าขาวม้า เวลาไปแห่งานเอาคอมันกระดุมออกก่อน กระดุม ก็เลยเอาไปตัดไว้ใส่แบบ เล่นอยู่บ้าน เอาใครสอนจะใส่คือไหมเอา
โอ้ใส่ไม่ได้ครับ
<laughs> เจ้าตรงนี้มันใหญ่ไง
เล็กไป เล็กโคตร
เอาโชว์โชว์โชว์เฉยๆก็ได้อันนี้คือผ้าขาวม้าที่บ้านนะคะ ก็เลยเอาไปตัด
สวยสวยสวย
โอ้ยถือว่าผ่านแต่ผ่านที่สุดนั่นก็คือนี่แหละค่ะ
ผ่านผ่านผ่าน ทุเรียนครับ
ทุเรียนผ่านสุดซื้อกับ
น่ากิน
ไปเอา ชุดเกราะแต่แม่ค้า ยายนั่นนะมาขายนะ
เนี่ยไหน
ไปรษณีย์
บอ
เราจัดเป็นแพ็คเป็นแพ็ค เลยน้ำชิมหน่อยเขาบอกว่าถ้าไม่
อร่อย
เนื้อไม่ได้เกรดไม่ได้ เคลมได้ค่ะวะ
ไม่กัด
กินหมดแล้วไปเคลมได้ไหม
น่าอร่อยเลย
ดูเม็ดมันสิดูเม็ดมัน
หอมนี่เลยนี่
หอมมาก
ไม่ใช่ภูเขาไฟบ่
ไม่รู้เหมือนอะ
เหมือนเลย
มันไม่ฉุนอะมันไม่ฉุนมันละมุนเหมือนภูเขาไฟมาก
ละมุนเลย อืม นั่นมันเขาไฟอะไรเนี่ยเขาเอามาจากนั่นหรือเปล่า
ขอชิมหน่อยสิ ถ้าถามเขาเขาบอกไม่รู้เขาว่าทุเรียนธรรมดาเขาอะ
เหรอ
แต่เหมือนเนาะ
อืม
เหมือนจริงดูเม็ดมันหวะเนี่ย ไม่ต้องไปถึงภูเขาไฟหรอกเขาว่าใช่แน่นอนเนาะ
อืม
ใช่แน่นอนเลย ดูอะบูเม็ดน่ะ
เนื้อเหมือนเลย
ชุดเกราะว่าโอเคแล้ว ทุเรียนนี่โอเคกว่า
อืม แพงก็ซื้อกินไปครับ
เจ้ากินแค่นี้เลยพอแล้ว เบาหวานจะขึ้นเจ้ากินแค่นี้พอ
อืม โอ้ชื่อเลยเหรอมันก็เน่าอะเนาะ
<laughs> เดี๋ยวเขาจัดการเจ้านะกินเยอะไม่ได้จะเบาหวานขึ้น
มันไรมันยา
ตั้งแต่กินทุเรียนมาทั้งปีเนี่ย รอบนี้เนี่ย โดนที่สุดเลย เนาะ ภูเขาไฟแน่นอนจ้ะ
อืม นี่เนื้อเหมือนเลย
มันไม่ฉุน มันละมุน
อืม
เราได้กินภูเขาไฟแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ ใช่ยังไงก็ใช่ ว่ะ มันจะสั่งอะไรเนี่ยมีไลน์เขาอยู่ เขาแกะพร้อม เขาวิ่งบริการส่งตามบ้านเลย โอ้อร่อยจริงๆเลย <laughs> เดียวก็เอา <laughs> อร่อยมากเลย เพาะมันแพะ เป็นมันเพาะได้ไหม
ได้
เพาะหน่อยจ้ะ
แต่มันจะเกิดไหม
ก็ลองดู เป็นอะไรที่สุดยอดมากอะ ได้ชุดเกราะแล้วเอานั้นใช่ไหมชุดเกราะเอาไปอันเดียวหรือไปสอง
อันไหนก็ได้เลือกเลย
เอาเผื่อสีแดงไปอันนึงเนาะ สีแดงไปสำรองอันนึง
เพราะว่าผ้ากำมะหยี่มันไม่สวย
กำมะหยี่มันขนมันออกแล้วที่มันไม่สวยมันซีดนะคะ นี่ก็ได้แล้วนะคะอุปกรณ์ใหม่
เองหากางเกงแดงไปใส่
เกงแดง โอ้ยอยู่ไหนหรอ ไม่ค่อยได้ใส่นานแล้ว กางเกงไม่เป็นไรหรอเขาแต่เสื้อ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าชอบก็อย่าลืม
กดไลค์นะครับถ้าใช่กดแชร์นะครับถ้าอยากให้เราติดแชร์ก็เข้ามาช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองฝากกดไลค์ กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิป ใหม่ๆในช่องของเรานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ